กีฬานะครับผมว่าตอนนี้พวกเขายังมีโอกาสได้ลุ้นที่จะไปต่อในรอบต่อไปครับผมเส้นทางการบินตัดตรงกลางเลยนะครับผมตอนนี้โดดแล้วฮะ
เหมือนเดิมครับ Expand รอบนี้จะมาแจม Refinery เหรอ MDH กับฟารังยิงกัน มันกลายเป็นว่า MDH กับฟารังเนี่ยไม่ควรยิงด้วยกันทั้งคู่นะ เพราะว่าเขาคะแนนเนี่ยไม่มีด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ใช่ฮะ
ส่วนแฟลชชินครับมีโยกมาบ้านสี่หลัง โอ้โห แล้วดูวงฮะ
โอ้ยโอ้โหเปิดเกมเร็วยิง้กันก่อนเลยฮะจัดศพครับผมเรียบร้อยฮะ
โอ
นี่ฮะ โอ้โหใส่ยับนะครับผม
วงแบบโอ้สุดยอดมากครับ
ครับผม มาดูกันหน่อยนะครับทางฝั่งของเนโรเดินหาอยู่ครับผมตรงนี้ NP พยายามค่อยๆย่องไปครับระวังระแวงอยู่ครับแถวนี้จะเจอใครหรือเปล่าฮะ
กี่ทีมเนี่ย
นั่นสิฮะ
โอ้โห Expand First Rider ฟารัง
คือมัน
MDH และ V Gaming ครับ ยิงทางด้านของ Exin Neptune ไป
ครับผมเนปจูนโดนเร็วอยู่แล้วครับผม X-Boy โดนทางฝั่งเจสบูยิงครับผมแล้วนั่นใครออกครับเอาเป็นเนปจูนแต่ดึงกลับมาได้ นะครับผม เรียกว่าตายปุ๊บเกิดปั๊บนะครับผม
เดี๋ยวนะ
นี่ยังไงครับเนี่ยโอ้ย
คือมีมือที่2มีมือที่3และมีมือที่ 4แล้วนะครับตอนนี้
ที่ 4 ด้วยนะใช่นั่นสิ เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวงไฟนี้นะครับผมจะออกทีเดียว5ทีมเลยเหรอฮะเอายังไงครับเนี่ย
เราดูครับ Expand มาอีก2คนครับ
อุ้ย
พวกที่ใส่สุดอะมักจะออกก่อน แต่พวกที่มาคน2คนเนี่ยฮะ เหมือนจะมาชุบมือเปิดเอาคิว2คิวหรือเปล่าครับล่วงครับผม
ครับผม อยากได้แต้มอีลิม
JLX มาด้วยนะ KOG มาด้วยนะครับ ตรงนี้
ดันเลยฮะ ทาโคเจอปะ ผ่านหน้ามาครับผมยิงอยู่ตรงนี้โอ
โอ้โหมา 2ครับ
้ ย
ยิงกันพังเลยนะตรงนี้ครับ
ไม่คิดว่าจะดันเร็วมาขนาดนี้นะฮะเลยโดนยิงร่วงไปก่อนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ฮะมีโอกาสเป็นของทุกคนนะตอนนี้ใครจะโดนใครจะออกก่อนหรือใครจะได้ยิงฮะ
ใช่
บอกไม่ได้ครับเพราะว่าทุกคนมีพื้นที่เล่นกันหมดนะครับแล้วพร้อมยิงกันจริงๆฮะตอนนี้
ดูเหมือน First Rider จะดูได้เปรียบ
ใช่ฮะ
นะครับ แต่ X-Plan ก็มา X-Plan นี่เหมือนจะมูฟมาจากบริเวณ Command Post ใกล้ๆนี้นะครับ
ครับผม
โอ้ยแล้วยัดด้วยยัดด้วยแต่หารู้ไหมเพื่อนเข้ามาข้างหลังแล้วโอ้ย First Rider ปั๊มคิวตรงนี้ไป5ฮีริมแล้วจ้า
ใช่ฮะ
ฝรั่งข้างล่างอีกคนนึงครับเขาน่าจะเห็น
ใช่เล่นรออย่างใจเย็นด้วยนะครับให้ฝั่งดันมาโดนแทนนะครับผม โอ้โห ถือว่ามีความตั้งใจอย่างที่คิดจะเล่นแบบ ดึงทรงดึงช้านะครับตอนนี้ รอให้อีกฝั่งเข้ามาเสียเปรียบเองนะฮะ มีเดินลงมาเจออยู่ครับผมพยายามจะไล่นะ โอ้ได้สวนด้วยฮะ
เรียบร้อยครับฟารังครับ
นั่นแหละครับผม นี่ได้6อีลิมเลยนะฮะเนี่ย6แต้มฟรีๆฮะ รอซีเอาตรงนี้ยังไงต่อครับเนี่ย VGM ครับมาดวลปืนกันอยู่แถวนี้ฮะ
สภาครับ มาตี นี่เลย โอ้โห
น่าจะรอเพื่อนเติมอยู่นะ VGM ตอนนี้Exit น่าจะยังไหลอยู่ฮะ
ไหลมา ตึงกันนะครับ
ใช่ฮะ โอ้แต่ก็ไม่กล้าที่จะดันสุดเหมือนกันนะฮะไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเขาอยู่ตรงไหนกันครับ เอ็ดมาก่อนครับผมตรงนี้ฮะเป็นบิงซูดึงทางฝั่งของบานมานะครับผม
โหแล้วเล่นช้ารอไฟแบบนี้ก็จัดให้ครับเอซิส
ขึงไว้ก่อนนะไม่รีบด้วยนะครับ
เขาต้องการคะแนนเหมือนกันนะครับเขาก็เลยต้องมานะมันเป็นเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วด้วยครับ
ใช่ฮะ เช็คขวาก่อนเผื่อโดนแอบตอดนะครับผม
แล้วเขาเพิ่งบินลงมาครับ เอาไงดีครับ
ปล่อยเทมองอยู่
เขาอยู่ฝั่งด้านบนนี้มันไม่มีที่ขึ้นมันต้องเป็นปืนสลิงเท่านั้นถึงจะดึงขึ้นมาได้นะ
ใช่ฮะแล้วคือนี่คือแค่เหมือนรอจังหวะเผลอตัวออกมาโดนนะครับลั่นฟรีฮะ ปล่อยเทครับ
โอ
หลบมุมโอ้
้
ยมาไงโอ้โหมุมนู้นนะ
ย เอาแล้วเนปจูนบอกนี่ไงขึ้นที่สูงเหรอฉันก็สูงเอ้า
เอ้ามีคนโดนต่อ
โอ้โห
โอ้โห นี่ฮะจากบานครับยิงมาตรงนู้นครับ โอ้โหโดนกันเป็นทอดๆครับงูกินหางของจริงครับ
โอ้แล้วเขาดึงกันได้หมดเลยนะสวนกันแล้วก็ดึงกันขึ้นมาใหม่ครับ
โอ้โห
ไฟนี้ไม่ต่ำกว่าจบกันที่ประมาณสัก7 นาทีผมว่าดูทรงนะถ้าจะยิงกันอย่างนี้นะครับ
ครับ ใช่ฮะ
ละวันทานครับโอ
อุ้ยติดวอลฮะแต่ตัวเองเจ็บอยู่นะต้องถอยก่อนไหม
้ย โดนบีบแล้วครับ
อ้าวยังไงครับ
และ MDH ไปโดนเซมนายยิงน็อกดาวน์เหมือนกันครับ
ราฟ ครับผม โอ้ขยับขยายเลยนะเมื่อกี้นี่เหมือนมีมแบบว่าเอาปืนจ่อหลังจ่อหลังจ่อหลังกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
ยิงกันเป็นทอดเลย
อ่ะไป
มาดูไม่ยอมมาเลยครับไม่ยอมครับ
จริง ดื้อมากรอบนี้ทุกคนพยายามอยากจะแบบยื้อให้ได้นานที่สุดนะครับตอนนี้
เดี๋ยวดูว่าจะไปจบที่กี่นาทีนะฮะ
ใช่ฮะ
นี่มันยิงมาตั้งแต่3 นาทีกว่านะครับนี่ล่อไปจะ6 นาทีแล้ว3 นาทีแล้วที่ว่าเขายืนกันอยู่ตรงนี้นะครับ
อุ้ยเดินมาเจอ
ต่างคนต่างเหลี่ยมครับแล้ววีเกมมิ่งได้เปรียบเอ้าซิกซิกลาฟก็ไปน็อกวันทานครับบันเทิงแล้วแบบนี้บิงซูม้วนไปแล้วได้มาครับเวเจต้าแล้วเขามาเทรดเลยครับเอาละ3-3กลับไปดึงอีกไหม
เอ้ย อ้าว เอาติด อุ้ย โอ้
กลับไปดึงอีกสักทีนั่นไงเห็นไหม
นั่นไงโอ้โหดึงยับ
ไวเทดึงอีกรอบ
โอ้โหดึงรัวจริง
ปั๊มคิวกันสนุกสนาน
จริงฮะแต้มอีลิมขึ้นกันสนุกสนานจริงตอนนี้ Exit จะขยับออกก่อนเลยไหมฮะหรือว่าจะหันไปสนใจมุมนู้นดีฮะ VGM ยังอยู่นะ มองผ่านๆแล้วแบบนี้ขยับเลยดีกว่าฮะ
โอ้และ MDH ครับฉันจะชุบก็ไม่ให้ชุบครับ
เอ้ยยังไงเจอคนอุ้ยเอ้า
อ้าวขโมยรถเฉยเลย
เฮ้ยเอ้า
โอ้เขาลงรถอันนี้กระโดดขึ้นรถ ดี
เอารถมาเสิร์ฟถึงที่นะครับผม
โอ้ยแต่ตอนนี้วีเกมมิ่งเหมือนจะได้เปรียบแล้วนะครับเพราะว่าเอซิสเหลือ3คน
ใช่ฮะนี่เดินมารับกระสุน
โอ้ยแล้วนี่เนโร่ครับ
ใช่ฮะ
โดนจนได้ครับ
ไม่ไหวฮะโดนโชว์ไมค์
วงฟ้าครับตรงนี้
ครับผม ที่เดือดนะครับผม
ตรงกลางนี่เราไม่เห็นแล้วนะเพราะว่ายิงกัน นานมากแล้วเนฟจูนะครับโดนน็อกดาวน์ครับ
โอ้ เป็นล็อกออนมิสไซล์นะ
เรียบร้อยครับแบบนี้ เอซิดเหลือแค่2คนเท่านั้นครับ
โอ้ อยู่หน้า
ใช้ความได้เปรียบเล่นแล้วบิงซู
ครับผม
โดนสวนคืนไหมครับแล้วอ๋อเรียบร้อยครับ
โอ้ โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
วีเกมมิ่งครับ5 elim ครับคือปล่อยให้เขาดึงได้ยังไงก็ไม่รู้นะเขาดึงมาประมาณ2รอบนะครับ
นั่นดีฮะ
วีเกมมิ่ง
คือ ยิงไปมันได้แต้มก็จริงแต่แบบ <laughs> เขาก็ดึงขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันนะ ตอนนี้ต้องหาที่เล่นดีๆเลยครับ VGM ครับ
และ 5 elim นี่ไปมอบให้กับ V Gaming ซึ่งอยู่บนหัวตารางอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับทีมไทยนะครับ
ใช่ฮะ ครับผม แต่ก็อย่างที่ว่าตอนนี้คือ
จบที่7นาที
7 นาทีฮะ
ไฟมาสักครู่
วงไฟแรกเนาะชุดแรก เพราะนั้น MDH แยกวงกันเหรอฮะ สองฝั่ง
เซมนายวันนี้ก็ดูเล่นมั่นใจนะครับวิธีการเดินเกมวิธีการ
ครับผม
call fight ของเขา
แต่อาจจะช่วงราวๆแมปประมาณ 3-4 นี่อาจจะเริ่มแบบว่า
เริ่มเงียบๆแล้วนะ
ประมาณนั้น
เริ่มมีเงียบแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวรอดูว่าจะไปได้ถึงตรงไหนนะครับ ส่วน KOG ยังไม่มีวี่แววของเกมนี้นะนอกจากซีนแรกที่ JX มาแจมแจมแถว Refinery นะครับ
ครับผม
เนี่ยครับเฟอร์ไรเดอร์ครับ kill leader ที่นำอยู่ตรงนี้ช่วงต้นเกมนี้ซัดไปหลายทีมเลย มากันเยอะครับ
โอ้โห
คือทุกคนมันใจตรงกันคิดว่าเดี๋ยวฉันลงบ้านสักคนหนึ่งแล้วเอาอีก 2-3 คนมาแจมละกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับผม
แต่ไอ้เจ้าบ้านจริงๆก็คือเฟิร์สไรเดอร์กับฟารังกลายเป็นว่าฟารังไปก่อนเลย
ใช่ฮะ
<laughs> ซวยจริงๆครับ Expand ครับดีดเครื่องดีดเข้ามาใต้ เคนตรงนี้ครับ บริเวณโรงกลั่น
อย่างน้อยก็ปิดหัวได้นะข้างบนไม่โดนส่องลงมาถ้าไม่เห็นจริงๆนะครับเล่นค่อยๆแอบเล่นนะครับ นี่เจอแล้วครับทางฝั่งของแบมครับยังไงดีฮะนอกวง ยิงยัดมาเอาได้เปล่าระวังนะเขายิงสวนได้เหมือนกันนะครับแล้วนี่เซมนายฮะแอบเกมครับ
ไม่แอบแล้วครับมาแล้วครับมาเต็มๆครับเซนโอพีเขาปักไอวอรอไว้เลยค้รับ
เอามาแล้วเฮ้ยโอ้โห อุ ยดีว่ามีวอลฮะแต่เนตได้เปล่าขวาระวังนะโดนอ้อมเปล่า โอ้โหวอลปิด
โอ้เนี่ยครับยังใจกล้าเหมือนเดิมครับเซมนายคือแบบเห็นใครเป็นเอาเห็นใครเป็นดันใส่เลยครับ
ใช่ฮะ
ที่เขาดาวนิดเดียวเท่านั้นครับ อ้าวแล้วเดี๋ยวว่าเหลี่ยมนะโดดลงมาข้างล่างนะครับเอาเดี๋ยวโดดกระโดดใส่เล้ยครับ
ใช่ฮะ โอ
นี่ครับ ไปปล่อยไว้คนเดียวครับไม่ยอมลงมาด้วยกันครับ
ครับผม
แท่นนี้เป็นของเซมนาย
เข็มนายตอนนี้มีแค่2 elim นะครับ มานิ่งๆช้าๆหน่อยครับรอบนี้เหมือนเน้นชัวร์นะครับต้องการแต้มโอ้ยังไงฮะเลน
โอ้
อุ
โอ้ไม่ไหว้จริงๆครับเนวาครับดูครับเซมนายเล่นแบบ
ยอุ้ย โอ้ใจเย็นมากจริงฮะค่อยๆเก็บนะครับเนี่ยเซมนาย
สบายเลยครับ
เหลือเลนคนเดียวฮะตอนนี้ต้องหาที่หาทางใหม่หน่อยครับตายไปปุ๊บไม่คุ้มแน่นอนแล้วตอนนี้ โดดหนีอยู่ฮะ น่าจะตามไหมหรือว่าจะปล่อยดี
น่าจะต้องปล่อยครับเพราะแท่นนี้เหมือนจะดีครับ
ครับผม
MDH ครับโดน KOG ไล่ยิงมาแล้วก็น็อกดาวน์ไปเลยครับตรงนี้ เป็น JLX ครับเก็บ
เอาเคาะ
elim แรกของทีมมาครับในเกมนี้วงสวยด้วยครับสำหรับ KOG เดี๋ยวรอดูว่าทีมอื่นๆจะขยับเข้าวงมาแบบไหนนะครับ นี่ชุบกันเยอะเหมือนกัน MDH เกมนี้ครับ
ครับผม
ในช่วงสัปดาห์แรกนี่เล่นดีมาก MDH นะ แต่ตอนนี้พอเข้าสู่รอบเพลย์อินดูจะ ไม่ค่อยดีครับแล้วเดว่าครับ ดึงกลับมาได้อีก2คนก็ด้านหน้า
โอ้ต้องดูฮะว่าจากนี้ยังไงต่อดีฮะ วง มีโอ้โหปืน ลั่นจัดเลย
แต่ไม่ใช่ตรงนี้
ใช่ครับ แค่จะบอกว่าแหมลั่นจังครับแต่ไม่ใช่ตรงนี้นะ
ผ่านไปราวๆ11 นาทีแล้วนะครับ
ครับผม
10 ทีม 38 ชีวิตที่ยังเหลือรอดอยู่ตอนนี้ MDH ครับ1คนที่เข้ามาสู่ Foundation เหมือนจะเจอกับเดวาครับ แล้วดึงขึ้นมาได้ด้วยแอบไปดึง ขึ้นไปเนี่ยถ้าเขาออกขวาเนี่ยมีสิทธิ์เจอ KOG นะครับ
ครับผม
ก็จะมีโอกาสได้ยิงฟรีก่อนเอาโอ้ยแล้วไปเปิดเขาเฉยเลยอยู่คน้เดียวครับตัวคนเดียวครับ
โอ ย อาจจะมั่นใจว่ายิงได้ฮะเลยเปิดใส่อู้นี่ไง
นั่นไงหัวระเบิดเลยครับ
โอ้โห ความมั่นเป็นเหตุหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อกี้
โอซาก้ากันน็อกบิงซูจากวีเกมมิ่งไปครับ
ใช่ฮะ
นี่ครับมีโอกาสได้เล่นบ้างครับ
สวยครับ โอ้โห
กอโทบี้น็อกดอนคลายและเรนครับไปได้ MDH มาอีก1 elim ก็คือ DNP นั่นเองนะครับ
ครับผม มาดูตรงนี้ฮะนี่ยิง
โอ้ยแล้วทีมแฟลตครับเป็นอีกทีมหนึ่งที่วันนี้ก็ฟอร์มร้อนแรงเอาอีกแล้วครับ M79 ในมือ
โอ้โห
BO ครับแล้ว JLX น็อกบอยเทจาก V Gaming ครับตรงนี้ KOG ยืนกด2ทีมนี้ได้ต่อเนื่องเลยครับแล้วมี V Gaming ใกล้ๆด้วย เซมนายก็พยายามจะกดเหมือนกันแล้วยานบินเก็บเดวายูไนเต็ดจบอันดับ10ไปวันทันน็อกไนท์77ครับและ Excel น็อกดาโก้ตรงนี้เควินน็อกบอยเทไป เรายังไม่เห็นทีมไทยยิงนะครับเพราะว่ามัน off ซีหมดแล้วโอซาก้าน็อกวันทาแล้ววันทาไปน็อก JLX ได้วีเกมมิ่งจบ 9 ก็เป็น
สวยครับ เอา วีเกมมิ่ง
KOG สังหารหมดเลยแล้วไม่มีใครเสียครับสำหรับ KOG
สวยครับอันดับกำลังสวยเลยฮะตอนนี้แต่ว่าขอสูงกว่านี้อีกหน่อยนึงฮะโดดเข้ามาฮะโชว์ไหมอุ้ย
ได้วงแล้วด้วยนะครับ
ยังไงฮะไม่เจอใครฮะ
และเอซิตี้ครับเข้าวงมาได้
โดดมา
KOG กับทีมแฟดครับทีมแฟดนะอยู่ด้านล่างอาจจะต้องเจอกับเซมไนแน่นอนครั้บมันขึ้นยากมากรอดูว่าจะเล่นยังไงครับถ้าไม่น็อกเนี่ยเขาขึ้นไม่ได้ชัวร์ครับ
โอ ใช่ฮะปัญหาคือจะยิงเปิดเลยหรือว่าจะรอสวมรอยดีครับเพราะตัวเองอยู่ในที่ดีกว่านะครับตอนนี้
แต่ก็รอให้เขาชิดเนินมามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเขาดันขึ้นมาแล้วด้วยครับไม่ค่อยสนใจอะไรครับแฟลตเนี่ย
มัน ตัวเลือก จริง
เห็นคนคือจะดันใส่อย่างเดียวเลยครับ แต่ด้านหลังมาแล้วเซมนาย
เอ้ย เซมไนท์
โอ้ แฟดต้องลงมาเล่นกับเซมนายก่อนนะเพราะเมื่อสักครู่นี้โดนเห็นจะๆเลยครับ UAV ครับนี่ครับเป็นกังวลแล้วทีนี้ และ Excel น็อกซูซ่า KOG ก็พยายามจะรอยิงอยู่นะครับ
โอ้โหดูข้างขวานั่นแน่นมาก
เฮวี่มาแล้วด้วยด้านบนนี้แน่นสุดๆ
แน่นทั้งสองฝั่งเลยฮะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะใครจะตายก่อนกันฮะ
แล้วเขาไม่ยิงนะดูเดี๋ยวเซมนายนะ
นั่นสิ คือเขาใจเย็นมากเลยอ่ะ
อ้าวมาแล้วฮะไปพูดว่าไม่ยิงเหรอ
เอ้า นี่ไงใครไม่ยิงฮะ
เอาเราบีโอไปน็อกเควินกันระเบิดน็อกดาวดึงได้หรือเปล่าครับทอมเอ็กทีน็อกเอ็กซ์ลอยไป
ครับผม เขาเคลื่อนที่แต่ว่าข้างบนเขารู้นะ
โอ้แล้วโดนใบ4คนเลยครับ KOG ครับ
ใช่ฮะ
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ครับ
จะขยับหรือว่าจะรอต้อนเขาดี
แต่เซมนายก็จะยิงแฟลตก็จะยิง
ใช่ฮะ
KOG เอ็กซ์แฟนจบไปก่อนแล้วตรงนี้2ทีม3ทีมแล้วนัวเนียแล้วครับ
เฮ้ย
แล้ว KOG น็อกทอมเอ็กทีไป
ยังไง เซมนายขยับตามวงครับตอนนี้กำลังเคลื่อนที่มาอยู่อุ้ยแจมยิงฮะ
โอ้โห ไม่รู้ใครเป็นใคร NDH จบอันดับ6และ top 5 ครับตรงนี้บ้านนี้ใครเอาก็แล้วเซมไนเข้ายัดใส่ทีมแฟดแล้วข้างบนเป็นทางด้านของ
ครับผม เฮ้ย
KOG อยู่แล้วยัดใส่เข้าไปเลยตรงนี้ล่วงกันไปหลายคนครับแล้วเป็นเซมไนที่ขึ้น
เอ้า
skill call มาตรงนี้เอายังไงดีก็เหลือคนเดียวแล้วสวนกลับมาด้วย M79 แล้วเควินยิงใส่เซมนายราจาไปไหน77น็อกดาวน์สกิลแต่เหมือนจะดึงกันขึ้นมาได้เซมนายเหลือ2คนทีมแฟดเหลือคนเดียวครับเควินเก็บไปอีก1 elim แล้วเป็นเอ็นซิตี้จบอันดับ5
โอ้โหตอนนี้ลุ้นแล้วครับ
ระเบิดกลับ้ระเบิดโอ้โห
อุ ย ไม่ได้ฮะ
แล้วเซมนายไปดึงกลับมาแล้วลงมายิงตรงนี้ทีมแฟดว่ายังไงครับด้านหลังเป็น KOG อยู่บัฟฟาโลยิงน็อกเซมนายไปแล้วตรงนี้ให้บัฟฟาโลยิงน็อก77ไปได้โอ้แล้วเจมแจมมาครับนะ77ล่วงไปเลยครับเป็นทางด้านของเฮวี่ที่มีพื้นที่
อุ้ยมีแจมมาฮะ
high ground ด้านบนอยู่ครับ
โอ้เฮวี่เฮวี่โอ้โหมีนาวโอ้โห
โอ้โหแล้ว KOG เสียไป2คนครับ
ยิงกด ใช่ฮะพื้นที่ตอนนี้
เสีย 3แล้วตรงนี้ดูครับไม่ได้ชุกกลับขึ้นมาครับ4ทีมสุดท้ายเฮวี่มาอีกแล้วครับเกมนี้
อุ้ย โอ้โหเขามาจริงฮะแล้วนี่โดดมากะเอาเลยเหรอฮะ
KOG จบ4ครับ
โอ้ตามชาร์จมายิงตอนนี้ฮะ
โอ้แล้วทีมแฟดจบ 3
3 เรียบร้อยฮะ
โอ้โห3ทีมที่อยู่ตรงนี้ครับเป็นเฮวี่ที่ได้ยิงฟรี
ใช่ฮะเพราะว่า position เขาอยู่สูงกว่าเยอะมากเลยฮะและที่เปิดด้วยฮะ
โอ้โหเฮวี่มา2 Booyah ครับวันนี้ครับ
ใช่ฮะ โอ้แต่ใกล้เคียงมากเลยนะเมื่อกี้มีโอกาส